สวัสดี เพื่อนสาว เพื่อนชาย ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะ วันนี้ช่างใหญ่จะตัดทรงปลาหมอคางดำนะ เอาไหมช่างเดียว คุณเดียวปลาชีนคุณเดียวไม่เอาใส่หัวเลย ก็ ถ้าทรงปลาหมอคางดำลูกค้าไม่โอเคเราก็ไม่ต้องตัดนะเราจะตัดเป็นทรง ลักษณะเปิดข้าง เปิดข้างแล้วก็ข้างหลังเป็นตัววีนะ แล้วก็ข้างข้างข้างหลังก็โค้งนะครับ ข้างหลังก็โค้งเป็นหางปลานะเราตัดเลย เป็นหางปลาเลย เป็นทรงที่ไม่มีในตำรานะตรงนี้ ใส่ทิ้งนะครับ ช่างใหญ่ใช้เจ้าปัตเตอร์เลียนยี่ห้อ ซุปเปอร์วีนะครับ รุ่น เอส ซี หนึ่งพัน นะครับตัด ก็จิกลากลงมา โค้งๆหน่อย ไปทิ้ง ใช้มุมด้านซ้ายเกี่ยว ตรงนี้ ตรงนี้ก็อะไร ขบับโค้งเลย ไป หมุนเดียว ไปทิ้ง มันเป็นทรงที่ไม่มีในตำรานะ กำลังฮอตฮิตอยู่ในกระแสตอนนี้ ทีนี้เราก็ ถอยสุดเป็น ศูนย์จุดห้า ตวัดขึ้น ขึ้นไปเลย ศูนย์จุดห้า เลย มาดูข้างนี้ ตวัดขึ้น นี้เราก็อะไร นี่เราก็ ตัดผมออกนะครับ เปิดขึ้นเลย เอาปีกออก ถอย ศูนย์จุดห้า ตวัดขึ้น ก็ถอยขึ้นไป ปรับพันศูนย์ นอนหวีสไลด์ขึ้นเลย เราคือเราคือเราตัดตามจินตนาการของเราอ่ะ ถอยสุด ศูนย์จุดห้า ถอยขึ้น ปรับพันศูนย์ สไลด์ขึ้น ได้ทั้งอะไรได้ทั้ง undercut ได้ทั้ง two block ด้วยข้างๆนะ ครับตรงนี้เป็นไงครับชอบไหม
โอ้โห ที่ชอบมากเลยครับแปลกใหม่มากเลยครับ
ดูดีไหม
ดูดีมากเลยครับเหลือ
ทรงปลาหมอคางดำ
เหลือผมไว้ตรงตรงข้างหูด้วย
อืมครับเป็นไงครับ เอาเป็นว่าทรงไอ้ ซามูไรญี่ปุ่นเรียกพี่
ก็เชื่อเชื่อใจในช่างใหญ่อยู่แล้วครับ
ครับทรงนี้เป็นทรงที่ฮอตฮิตนะ ต้อนรับกับเอ่อ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับของรัฐบาลนะ ซอฟต์พาวเวอร์ ทุกคนต้องเหลียวมองครับตรงนี้ไปไหนก็ต้องเหลียวมองครับว่าข้างหน้าเป็นยังไง อยากเห็นอยากเห็นหน้าคนตัดนะ
อ้าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ้านนอกเว้ย
มีมีลูกค้ามาอาจารย์